โอเค สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้ง เมื่อกี้นี้เกลือ ก็คือเราได้มิวทูเป็น เอส อาร์ มั้ง น่าจะใช่นะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องโปเกมอน เป็นของภาษาไทย อันนี้เราซื้อมาจากร้านนัดการ์ด เป้าหมายของเราคือเราต้องการมิวทองเท่านั้นจากกล่องแล้ว
มีใบเดียวเลย
ใช่ เราจะได้แค่ใบเดียวเท่านั้น แล้วส่วนการ์ด
โอเค
promo เราอยากได้แบ็กกี้
อืม
นั้นเราแกะเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเท่าไหร่บ้างโชว์
อ๋อ ลืมบอกเลย เรามีสองกล่อง ใช่ เพราะร้านเขาจำกัดให้ซื้อได้แค่
คนละสอง
สอง
คนละสองสองแพ็คเท่านั้น แล้วส่วนการ์ด promo เราจะมีอยู่ประมาณ
แปดใบ
แปดใบ โอเค
เราจะเริ่มจาก
เราจะเริ่มจากกล่องก่อน เพราะ promo มันหายากกว่า ใช่ไหม
โอ้มีอย่างละใบอ่ะตอนละใบ
ซองละใบมันเร็วใช่ไหม
เร็วไป
เนี่ยนี่จะเป็นซองยี่สิบห้าปีนะครับอ๋อเดี๋ยวบอกเผื่อคนอื่นไม่รู้ ไม่รู้นะว่าทันหรือเปล่าว่า promo จะมีแค่ร้านตัวแทนจำหน่ายนะ พวกนายอินไม่มี ใช่ไหมสุดหรอ โอเค
ในอินไม่มีร้านเดียวที่เหลือก็มีเกือบหมดนะ
เอ้า
โอเคนั้น ก็คือ
เริ่ม
หนึ่งซองจะมีทั้งหมดสิบหก
หนึ่งกล่อง
เออหนึ่งกล่อง มีสิบหกซองใช่ไหม
แล้วหนึ่ง
เหมือนกูไม่อ่านวะ
ทำไมไม่อ่าน
แล้วหนึ่งซองมีกี่ใบ
มีห้าใบ
ห้าใบ
นั้นเราแกะไหมจะได้ไม่เสียไม่เสียไม่เสียเวลา
ปกติ เอา ตัดทีละสิบหกเลย
ถามจริง มาถึงเราได้ เราได้ตัวชิวอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ซามาเซนต้า
เอ้า ได้เป็น double R
อ่ะก็ดีนี่
ก็ดีแล้ว
ไม่ใช่คือกูกะว่าจะเป็นใบสุดท้าย
เออทำไมมันเออ
อันนี้มันมีกี่ใบ มีห้าใบอ๋อกูก็นึกว่ามันเขาอยู่ใบที่สี่ โอเค เราได้ double R มาเป็นตัวชิว ลาเซนต้า
ซามาเซนต้า
ซามาเซนต้า กูขอโทษ
เทียบภาษาไทยยังไงผิดเลย
อั <laughs> นนี้
เหลือเชื่อจริง
นี่ไงเราได้อันนะซามาเซนต้าเป็น double R อันนี้ก็เป็นการ์ดก็
อืม
เอ้ยทำไมการ์ดมันคุ้นจังเลยวะ
ใช่
การ์ดแรงหมดเลย
ก็เมื่อกี้ที่มึงได้
เมื่อกี้เพิ่งเปิดได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะ อันนี้ไม่ได้ โอเค นี่เป็น Energy นะ คุ้นอีกแล้วเนาะ เออ ลืมบอกเลยว่าถ้าเป็นการ์ดของฝั่งอังกฤษอ่ะจะเป็นรูปปิกาปิกา ปิกาจู แต่ว่าถ้าเป็นของภาษาไทยจะเป็นยี่สิบห้าปี
อืม <laughs> การ
มาอีกแล้วเหรอวะ
การเดิม
เล่นได้แล้วมั้งเด็กเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อย่าอย่าท้อดิ มือสั่นเลยนะเราอ่ะ
เกลือเปลี่ยนภาษา
ฮะ
เกลือเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนภาษาไม่ใช่
โอ้ยเย็นเย็น เอ้ย กูเห็นอะไร แปลกๆ อยู่ข้างหลังวะ
ปิกาจูเซิร์ฟป่ะ โอ้ยโหไม่
ไอ้ที่เหมือนเขาไม่แค่เปลี่ยนภาษาจริงๆนะ
เออ
วียูเนียน
เฮ้ยก็ดีอยู่
มาคู่กันเลย
มาคู่กัน
น้องชื่ออะไร
ตาเชียน
ซาเชียน เป็นการ์ด double R การ์ด V อ่ะเราได้ซอส เมื่อกี้ได้ชิลใช่ไหม
อ่า
คุณคุณทั้งนั้น เฮ้ยบัตเตอร์โอ
<laughs> เออยังคุ้น
ลายเก่า
ยังไปเดิมเลย
คุณคุณเนาะทำไมการ์ดมันคุ้นจังเลยอ่ะกูจะเปิดแบบด้วยความเร็ว
ง่ายมากค่ะ โอ้โห
อือหื
โอ้โห
อ
ปีกับเอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เซิร์ฟว่ะ
อันนี้เราได้ปีกับปีกาเป็น
ปิกาบอลลูน
ปีกาบอลลูนเอาไปละร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งห้าสิบบาท มา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โคตรดีใจแล้วได้มิวนะ
เฮ้ย
ตึ๊ด
เฮ้ยอ้าว
ใบเดิม
มา Energy นะครับอันนี้ก็เป็นเบส
<laughs>
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ใบเดิม
มันคือ E อ่ะ E คืออะไร
ฮะ
E ดอกอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย สุดหล่อ
ฮะ
เราได้ Double R
เบอร์หน้า
เป็น V Max ปิกาปิกาที่
ที่ตัวเมื่อกี้แต่ว่าบอลลูนแตกก็เลยร่วงลงมาเฮ้ยมันคือปิกาปิกาเซิร์ฟนี่หว่าปิกาปิกาเซิร์ฟ
เติมขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น
ตัวใหญ่ขึ้นแล้วเซิร์ฟก็เล็กลง
แต่เท่าเดิม
มาทุกคนเรามาต่อเลย เฮ้ยไม่คิดว่าเห็นแบบแบบนี้นะ
เฮ้ย อีเวนท่อก็ไปสุดท้ายกูว่า
ใช่หรอ
มันธาตุธาตุมืดเฮ้ย ปิกาปิกาเซิร์ฟ
เติมมาแล้ว
มา
เฮ้ย อีเวน
มันหมดเร็วจังเลยวะ เฮ้ยเราเราเหลือเราเหลือ หกหกซองอะ เอส อาร์ เรา เอส อาร์ ไม่ยังไม่ออกเลยนะ
เหรอ มีแอบดูก่อนด้วย
มีกรีดการ์ดหนึ่งการ์ดงอหมด
อืมปิกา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 
เด็กลูเกียไหม
เด็กลูเคีย
มีแต่ลูเกียเหรอ
มา Energy นะอันนี้เรา
เฮ้ยอาจจะได้มิวหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นพลังจิต
เฮ้ย
เฮ้ยดูดีนะเอสอาร์ปะ
เฮ้ยอันนี้ เอสอาร์
เอส อาร์เป็นด็อกเตอร์อก
อก
ใบเดียวที่ควรเอ้ยที่ต้องออกเพราะมีใบเดียว เอส อาร์
อันนี้รู้ราคาไหมเนี่ยเอ้า
เอส อาร์ มีใบเดียวของตีรี่นี้
ดีไหม
คือแม่งต้องออกอยู่แล้วดิงั้นนะ
ใช่มันต้องออกอยู่แล้ว
เอ้า ทำไมฟังดูเค็มๆ <laughs> ยังไงก็ได้ไปนี้
ยังไงอ่ะ
ยังก็ได้
งงงงไหมงงไหม
งงเดี๋ยวค่อยดูทีหลังมา
แต่กูก็จะกูก็จะเจอว่าแบบเกลือมาก <laughs> เอื้อ
ที่ต้องลุ้นเนี่ยคือเพชรมิวทอง
อ๋อ
อ๋อก็คือเอส อาร์
คือใบนี้แน่ๆอยู่แล้ว
มี ใบนี้คือเอส อาร์ กล่องนี้ เอส อาร์ ก็จะเป็นใบนี้อีก
ชูแล้ว
อืมใช่
ใช่
โอ้โห
คือไม่ต้องลุ้น
ไม่ต้องลุ้น
เข้าใจเลย อ๋อ
<laughs> เหมือนจะดี
ทำไมทำไมเขาทำกับกูอย่างเงี้ยทำไมเขาทำกับทุกคนอย่างเงี้ย
ไม่ ทำไมมึงไม่บอกไว้ก่อน
บอกมาแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่เปิดแบบรวดเร็วทันใจแบบช่างแม่งนะไอ้เหี้ย เหรอ
อ๋ออยู่ใน promo อย่างเดียว
มันอยู่ promo
ซื้อเอา promo ว่ากันเถอะ
อืม
มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอามา
นี่กูขี้เลยเหี้ยเอ้ย แม่งไม่ต้องดูแล้วพวกมึงอ่ะ
เอาละครับผมซองสุดท้ายของบล็อกแรก
อืม
อืม <laughs> เมื่อกี้ได้ได้
เศร้า
เอส อาร์ ยังดีใจอยู่เลย เฮ้ยทำไมมันเงาเงาออกมาเงาอยู่แล้ว
เงาอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ชิ้นแรก
ปิกาปิกา
อันนี้คืออะไรอ่ะยูเนียนเหรอ
ยูเนียนไงใช่
ที่ต่อรวมกัน
มันมีอยู่แล้ว
อ๋อคือมันมันมาถ้ามันมามันมาครบถูกปะ
ไม่ ไม่เกี่ยวมันแล้วแต่บางคนก็ได้ไม่ครบ
ทิ้งไปเลยดรโอ๊กอ่ะ <laughs> นี่เอาอันนี้ขึ้นเอาอันนี้ขึ้นมานี่ทุกคน
จริงจัง
ก็คือเราจะมาสรุปกับหนึ่งกล่อง ก็คือเราเราได้ เราได้ปิกาปิกาที่เป็นการ์ด อ่าเราเราเราได้ปิกาปิกาที่เป็นการ์ด E อ่ะก็จะมีแค่สองใบนี้
อืม
แล้วอันนี้ก็เป็น double rare จะเป็นเซิร์ฟอันนี้ก็จะเป็นลูกโป่งสองใบใช่ไหมแล้วเราก็จะได้การ์ด double rare ที่เป็นซาเชียนกับซามาเมนตา ไม่อ่านยาก
สามาเซนต้า
ซามาเซนตา แล้วเราก็ได้เป็นการ์ด VMAX Triple R เป็นปิกาปิกาปิกาที่ตัวใหญ่ขึ้น แล้วแล้วก็เซิร์ฟเล็กลง
เซิร์ฟเท่าเดิมเซิร์ฟเท่าเดิม
ออกเซิร์ฟเซิร์ฟเท่าเดิมแต่ตัวใหญ่ขึ้น เพื่อ อ่ะแล้วเราก็ได้ที่มีทุกกล่องกูจะดีใจทำไมแต่เห็นที่เขาเห็นเห็นที่สุดหล่อกับจำบอกว่าเออว่ากูโชคดีก็คือว่ามันมาครบใช่ไหม
หมายหมายถึงไอ้ยูเนียนไอ้
ใช่ไอไอ V Union เนี่ยที่ที่แบบได้ครบก็ถือว่าโอเค
แต่ว่าเก็บไว้ได้
ถึงจะเล่นได้แต่กูไม่เล่นไงไม่เป็นไรสะสมเดี๋ยวเอาไปใส่กล่องโอเคเราจะมาเปิดกล่องสอง
อืม สรุปได้ด้วย
ที่มีสิบหกซองกับอีกแล้วก็หนึ่งซองมีห้าใบ โอเคนะ
นิวทอง
แต่ทีนี่ทองนะ
ในภาษาอังกฤษนะมาก่อน
ไอ้เหี้ยใหม่นะ
ก็ทองนะ
ไหนวะมิวทองไอ้สัส
ก็ทองนะแต่ว่าไม่ใช่มิวแค่นี้
มา กูว่ามันเหมือนกันนะ
มีคน
กูว่านะเดี๋ยวมันก็ออกตัวตัว V ตัว V ยูแน่นครบอีกไอ้เหี้ย มาอย่างเร็วครับมา Energy โอ้โห
กลับด้านด้วยเร็วเกิน
ปุ๊บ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 
โอ๊ก
โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์เอ้ยดูนะครับอย่างเร็ว เฮ้ยจากสีดำว่ะ มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอาเฮียอันเดิม
กูได้สมาสมายวะสมาเซนใต้นะ
ได้ครบสองชุดเลย
มา
ปิกาจูไหม
ไอจูมา ไม่เลยมีโปรโมอยู่ไงเออ
มาเร็วจัด
ดูนะครับด้วยความไวเร็วแสงที่เรามี จำกูจะบอกว่า
ไม่สีดำเหรอ
มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ปิกาจู ไม่เหมือนปิกาจูสาม
เฮ้ย
เฮ้ยคนละลายปะ
แต่ว่าเป็นปิกาจูที่ปิกาจูถูกลูกโป่งที่ตัวใหญ่ขึ้นพร้อมที่จะร่วงลงมาอะไรกันครับเนี่ยได้ได้การ double rare มาแล้วมาคน โอ้อะไรกันครับเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปิกาจูเอ้า
เฮ้ย
น่ารักจัง
การ์ด double เอ้าทำไมอ๋อปิกาจูเป็น double rare
ปิกาจูมันไหลล่างอยู่นะ
โอเคมาลุย
ไฟครับมา ไฟไม่เห็นไฟเลย
ตอนนี้บรรยากาศเงียบมากเลย ทุกคนคือใส่หัวจะเพี้ยอะไรจ้ำ
คือ คือลูนาร่า
โอ้ยเป็นไงสุดหล่อขาดอีกกี่ซอง
ทั้งหมดแล้วคนละ
กูตัดสามซองทีเดียว
สามซองเลยเหรอ
อืม
สีทองจะมาไหม สีทอง
ตอนสุดท้ายป่ะ
แต่มิวทองมันเป็นอะไรอ่ะเป็น
ยู อาร์
ยู อาร์
อ๋อยูอา
เหี้ยหายากชิบหายเลย
เฮ้ย
กูถามจริงสุดหล่อกูได้ครบอีกแล้วเนี่ย
มันครบหมดหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยครบอยู่ในซองเดียวเลยนะ
มันครบหมดหรือเปล่า
เออ คือคือ วี ยู เนี่ยมัน
ปกติเขาไม่ค่อยได้ครบกันในซองเดียวไอ้ในกล่องเดียว
หล่อ
จริงเหรอ
ก็มีคนได้แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะได้สองกล่อง
ฟีจูเซิร์ฟ
คือทูเซิร์ฟ
ให้ดูซองกันหน่อย
เราจะดูจากข้างหลังเลยนะ โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
Professor Oak ไม่ละ
มาสองใบด้วยนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เราได้ V Union ใช่ไหม เราได้พูดไม่ถูกเลยเราได้ เอส อาร์ มาใบหนึ่งก็เป็นด็อกเตอร์โอ๊กเหมือนเดิมแล้วก็ได้ V Max Double R หนึ่งใบเป็น Pikachu แล้วก็ได้ปิกาปิกาไอเนี้ยสามใบ
อีกแล้ว
ใช่แล้วเราก็ได้ปิกาปิกาที่เป็น Double R เป็นอันนี้กำลังช็อตใส่ใครก็ไม่รู้ อ๋อตัดเลย แล้วอันนี้ก็เป็นเล่นเซิร์ฟใช่ไหมแล้วก็ได้ซาเชียนกับ
คู่หู
ซามาเซนต้า
สามารถ
มาไปเคลียร์เหอะเคลียร์เคลียร์
เออ
ลุ้น promo เนี่ย
แล้วก็นั่นแหละ ต่อไปเราจะมาเปิด promo ถูกไหม แปดซอง
อันนี้คือซองละใบเลยใช่ไหม
หนึ่งซองมีหนึ่งใบสู้รอดูกล้องหน่อยดิโอเคไหม
เฮ้ย อ้าว
มันต้องตื่นเต้นนิดนึงไงแต่กูเห็นเป็นสายฟ้าแล้ว
ชึงสิกรม
มันคือเซ
เตะคอม
เซคอมดีไหม
ไม่รู้อะแต่มันเป็นแบบพิเศษปะไม่นี้
ใช่ แบ็กกี้แบ็กกี้
แม็กกี้
เทรนเนอร์ว่ะ
เทนเดอร์
แม็กกี้แม็กกี้
อืมแบ็ค
เขาคือใครเป็น จี เอ็กซ์ อ่ะ
แต่ก่อนมาแล้วแปดร้อยอ่ะ
ตอนนี้เหลือสักห้าสิบบาทอ๋อสินี่นี่กูมาครึ่งทางอะนะ เดี๋ยวกูกูจะเปิดให้ให้จำดูก่อน ขำเหี้ยอะไรวะ
อุ้ยแต่มันเออมันสีทองว่ะ คอยคิงสีทอง
เอ้ยสุดหล่อใบนี้ไม่ไม่ไม่
ใบนี้ดี
น่าจะได้อยู่ปะ
ใบนี้ดีใช่ไหม
ใบนี้ขายดี ใบนี้คุ้ม
แบ็กกี้อยู่ไหน
ไป
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่อยู่ไม่ดี
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อไอ้ช้าง
ช้างแมมมอส
ปวดหัว
อีกสองสองซองสุดท้ายใช่ไหม
ไม่น่ารุนเลยสองตัวสุดท้าย
มาเปิดพร้อมกัน
ไม่
อ้าว
ไม่
ใบไหนก่อน
ไปขวา
เนี่ยนะ
ตึ้ง
การ์ดเก่าอีกแล้วเหรอ ติ้ง ดีปะ
ไม่ดี
<laughs>
มีโอเคแค่ปลาทองวะ
เฮ้ยอันนี้โปรโมเหรอ
ใช่นี่คือโปรโมแต่แกมัน
แต่ภาษาอังกฤษเราได้ซองธรรมดานะ
ภาษาอังกฤษมันรวมอ่ะไม่มีแยกสองอย่าง
อ๋อ ถือว่าดีไหม เงียบขนาดนี้น่าจะไม่ดี
ไม่ต้องสะกิด
อ๋อโอเคสรุปสรุปของปุ๊บ
สรุปดีแค่คอยคิงใช่ไหม
ไฟกิงที่ดี
โปรโมใช่ไหมเราได้การ์ดเอาตามตรงนะถ้าเกิดไม่เอาแบบราคานะคือชอบแค่สี่ใบเอ้ยสามใบเอง
คือ
ไม่มีคอยคิงด้วยคือไอ้การ์ดเนี่ยเซคอม
เจคอม
คอม
น้องน้องน้องผมยาวเนี่ยแล้วมิวทู อี เอ็กซ์ นี่แหละที่ชอบแค่นั้นแหละ
จบ
แต่ว่าสุดหล่อบอกว่าการ์ดทองเนี่ยมันมีราคา
ปลาทอง
ปลาทองเนี่ยเราก็คือว่าคุ้มนะจ๊ะ ก็คือสรุปง่ายๆนะครับทุกคนเราคือเราเกลือเค็ม
แต่โปรโมยังโอเคอยู่
โปรโมโอเคใช่ไหม
โอเค
แต่มันในกล่องคือเกลือมาก
แต่ของกับเกลือ
ก็ง่ายๆนะว่าตอนนี้คือเราอ่อนแรงมากเลย ก็
<laughs>
เป็นกำลังใจให้เราด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สัปดาห์หน้าก็ถ้าเราทำอะไรเดี๋ยวเราก็เราก็ลงอย่างนั้นแหละ
โอเค
โอเคบ๊ายบายเจอกัน
ก็